ครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยเนาะวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเหมือนเดิมแมนภูไทยนะผมคลิปวิดีโอนี้นะคนอ่าเรามาหาเงินเข้ากับบัญชีของ True Money Wallet เลยนะทุกคนอ่าแอปนี้ก็ download มาก็สามารถถอนเงินได้เลยนะทุกคนอ่าสำหรับผมก็เพิ่ง download มาเนาะอ่าก็ไปดูพร้อมๆกันนะทุกคนว่าแอปนี้มันเล่นยังไงนะทุกคนอ่ามันจะมีอะไรบ้างนะทุกคนโอเค อย่างแรกนะทุกคนให้เรากดตกลงทำตามมันไปก่อนเนาะอ่าประมาณนี้เลยนะทุกคน ถ้าใครนะทุกคนอ่าอยากจะใส่เบอร์ True Money Wallet เลยนะทุกคนอ่าให้มาตรงนี้เนาะ ถ้าจำไม่ผิดนะทุกคนให้กดเข้าไปหนึ่งที่เนาะ อ่าสำหรับตรงนี้นะทุกคนมันจะให้กด รับรางวัลนะทุกคนให้เรากดเข้าไปหนึ่งทีเนาะเพื่อกรอกเบอร์ True Money Wallet แล้วกันนะทุกคนอ่าตรงนี้นะทุกคนให้เรากรอกเบอร์ลงไปนะทุกคนอ่าเบอร์ Wallet เนาะอ่าให้ผมเดี๋ยวผมจะกรอกก่อนนะทุกคน อ่าพอเรากรอกเบอร์ True Money เสร็จนะทุกคนก็ให้กดตกลงก็ได้นะทุกคนอ่าโอเคไปเลยนะทุกคนอ่าแล้วก็ถอนเงินออกไปนะทุกคน แล้วก็รอให้เงินเข้านะทุกคนประมาณนี้เลย อ่าถอนเสร็จสิ้นนะทุกคนในหน้านี้ทุกคนอ่ะเกมนี้จะสามารถหาเงินได้คือ หนึ่งจุดศูนย์ห้า บาทนะทุกคนอ่ามีสองช่องเนาะอ่าเลือกสองกับเลือกสามนะทุกคนอ่า แล้วก็เลือกหนึ่งนะทุกคนอ่าสามร้อยบาทตรงนี้นะทุกคนอ่าแนะนำนะทุกคนให้ถอนอ่า ด้านบนนะทุกคนด้านล่างมันถอนไม่ได้นะทุกคนอ่าประมาณนี้เลย แล้วก็กลับไปดูเกมดีกว่านะทุกคนอ่าเกมนี้นะทุกคนมันจะให้ เก็บสีนะทุกคนอ่าประมาณนี้เลยแตงโมก็แตงโมไปนะทุกคนประมาณนี้เลยเก็บสีต่างๆเนาะให้หมดเนาะก็เล่นง่ายดีนะคนอ่ามันพาเราไป หาเพชรอีกแล้วทุกคน <laughs> อ่าตรงนี้ผมทำเสร็จแล้วเนาะอ่าเดี๋ยวผมกดกลับไปก่อน แต่ว่านะคนผมต้องบอกก่อนว่าเกมพวกนี้นะคนอ่าคือเงินจะยังไม่เข้าเลยนะทุกคนให้เราเล่นเกมไปก่อนนะทุกคนอ่าให้เราเล่นเกมไปก่อนเนาะ อ่ะยังไม่ดูโฆษณานะทุกคนถ้าใครจะเก็บเพชรนะทุกคนก็สามารถกดดูวิดีโอเพื่อเก็บเพชรไปถอนเงินได้อ่ะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวผมจะ เล่นไปก่อนนะทุกคน เล่นไปสัก สองสามรอบนะทุกคนงั้นก็ให้ถึง วี ไอ พี นะทุกคนมันจะนับเป็น วี ไอ พี เนาะส่วนมากอะอ่าการถอนเงินอ่ะมันจะอยู่ที่ วี ไอ พี สิบให้ถอนออกนะทุกคนแต่ว่าเล่นไม่นานนะทุกคนเกมพวกนี้จะ วี ไอ พี สิบก็เล่นประมาณสองนาทีอ่ะประมาณนี้เลยง่ายๆนะทุกคนอ่าสำหรับหน้านี้นะทุกคนจะเป็นสปินอีกแล้วนะทุกคนอ่ามาอีกแล้วสปินคุ้นกันดีนะทุกคนรอบแรกจะไม่มีโฆษณาละกันอ่า ประมาณนี้เลยเราเล่นให้เงิน wallet เข้าก่อนนะทุกคนอ่าประมาณนี้ อ่าผมได้เพชรมาเนาะอ่าในส่วนนี้ อ่า วี ไอ พี สองแล้วนะทุกคนก็เล่นไปเรื่อยๆเลยนะทุกคนประมาณนี้ เดี๋ยวมันจะ พาเราไปดูฟังก์ชันต่างๆเองนะทุกคนเพราะว่าเราเริ่มเล่นอ่าตอนนี้ผมได้อ่า การเช็คอินมานะคนการถอนแล้วกันเนาะอ่าตรงนี้มันจะเป็นการถอนเช็คอินแล้วกันอ่า เช็คอินเจ็ดวันตรงนี้ก็ไม่แนะนำให้เล่นทุกคน แค่เราดาวน์โหลดเกมนะทุกคนอ่าเอาไปเล่นลองดูนะคนคือโหลดปุ๊บเราเงินเข้านะคนแล้วก็ ลบออกก็ได้นะทุกคนอ่าถ้าใครจะไม่เอาไว้นะทุกคนประมาณนี้เลยเพราะว่าเราเข้ามาเอาเงินมันเนาะก็ให้เราเล่นไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเงินเข้ายังอ่าตอนนี้เงินยังไม่เข้านะทุกคน โอเคเราก็เล่นไปก่อนเนาะ รอบนี้กลัวโฆษณามาอีกแล้วนะทุกคนผมว่าหลอนโฆษณากันไปเยอะแล้วนะทุกคนมาไหมอ่า มาแล้วทุกคนอ่าจังหวะ <laughs> ยิ่งกว่าเชียร์มวยอีกทุกคน อย่างชอบเลยนะทุกคนอ่า โอเค เดี๋ยวผมกดข้ามโฆษณาก่อนเนาะอ่ามันจะนับอยู่เนาะ โอเค แล้วก็ปิดไปนะทุกคนในหน้านี้ โอเค แล้วเก็บสีให้หมดเลยนะทุกคน มันจะมีฟังก์ชันอะไรขึ้นมาหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะทุกคน เฮ้ย แล้วมันจะกดยังไงอ่ะ อ๋อ มันมันเอาออกเองนะทุกคน <laughs> เล่นง่ายดีนะทุกคนอ่ะเอาไปลองเล่นกันดูแล้วกัน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะ โอเค spin เหรอ spin ยังไม่กดดีกว่านะทุกคน โฆษณามันเยอะเนาะ บางทีก็ไม่ได้กดนะทุกคน มันเข้าเองโฆษณาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราทำตามมาไปก่อนนะทุกคน อ๋อ ในส่วนนี้นะทุกคนจะเป็นการเชิญเพื่อนเนาะ อ่า เพื่อรับรางวัล อ่า เราก็สามารถมากดตรงนี้ได้นะคนนี่นี่ มันเขียนว่าคัดลอกอยู่นะทุกคน ก็สามารถเอาไปแชร์ให้เพื่อนต่อได้นะทุกคน เอาไปทิ้งไว้ที่เฟซที่ไลน์ก็ได้นะทุกคน ก็ มันจะนับหนึ่งคนนะทุกคน อ่า หนึ่งจุดศูนย์ห้าบาทเนาะ อ่า ประมาณนี้เลย เชิญเพื่อนหนึ่งคนเนาะ ก็เอาลองไปเล่นกันทุกคน ก็เล่นง่ายดี แล้วก็เล่นไปก่อน ตอนนี้ผมอยู่เวลสามนะทุกคน คลิปนี้มันก็อาจจะนานหน่อยนะทุกคน แต่ว่ามันได้เงินจริงแน่นอนนะทุกคน ตรงนี้มันก็พาเราไปที่เหรียญ อ๋อ สำหรับตรงนี้นะทุกคนก็ไม่แนะนำให้ถอนนะทุกคน มันถอนไม่ได้นะทุกคน ผมลองถอนมาแล้ว หกพัน บาทนะทุกคน อ่ะ ในช่องนี้เลยนี่นี่นี่ ตรงนี้นะทุกคน ผมเคยถอนแล้วนะทุกคน อ่า ไม่รู้เกมไหนนะทุกคน ผมจำไม่ได้เนาะ คือมันไม่ได้นะทุกคน วันสุดท้ายที่จะให้ถอนจะให้เชิญเพื่อนเหมือนกัน ห้าร้อย คน อ่ะ ง่ายๆเลยทุกคน ไม่แนะนำให้ทำนะทุกคน ถ้าไม่ใช่ สายเชิญเพื่อนจริงๆนะทุกคน อ่ะ ประมาณนี้เลย กด ไปได้เลยนะทุกคน กดออกได้เลย <laughs> อือ อ่า แล้วก็เก็บไปก่อนนะ เก็บแอปเปิลนะ เก็บส้มไปก่อนนะทุกคน มันยังมีฟังก์ชันอื่นไหม น่าจะหมดแล้วมั้งทุกคน ผมว่า แต่ว่าถ้าใครจะถอนเงินในเกมนี้นะทุกคน เราเก็บเพชรนะทุกคน ดีที่สุดนะทุกคน ให้เก็บเพชรเพื่อไปถอนเงินนะทุกคน อ่า มาอีกแล้วทุกคน โฆษณา อ่า อย่างก๊อตเลย โฆษณาเกินจริงป่ะนี่ อ่า ผมว่าเกินจริงไปนะ โอ้ เล่นสุดสัปดาห์นะทุกคน ได้เงินเป็นล้านเกินนะทุกคน มัน มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ มันหลอกให้เราดูโฆษณานะทุกคน แต่เราก็ต้องเข้าใจเขาเนาะ เพราะว่า อ่า เขาหากินทางโฆษณาเนาะ อ่า เราก็เป็นเหยื่อให้เขา <laughs> อ่า เราก็เป็นเหยื่อให้เขาเนาะ กดลิงก์เขาเข้าไปนะคนอ่ะ ว่า มันได้ <laughs> น่าประมาณนี้นะทุกคน แต่ว่ามันไม่ได้เยอะขนาดนั้นหรอกนะทุกคน สำหรับนี้ เราก็ได้ทีละบาทสองบาทนะทุกคน ประมาณนี้เลย เกมพวกนี้เนาะ แต่ว่า ถ้าเอาจริงๆนะทุกคน ผมว่าเกมประเภทนี้ ให้เรา โหลดแอปมาแล้วก็ถอนเงินแล้วก็ลบทิ้งได้เลยนะทุกคน อ่า ถ้าเงินเข้าปุ๊บก็ให้ลบทิ้งเนาะ ประมาณนี้เลย โอเค กดเล่นไปก่อนนะทุกคน มันยังมีฟังก์ชันอะไรขึ้นมาหรือเปล่านะทุกคน ผมต้องดูก่อนเนาะ ผมก็เพิ่งดาวน์โหลดมานะทุกคน โอ้โฆษณาเยอะนะทุกคน ผมว่าเยอะเยอะผมว่าอ่ะเดี๋ยวผมตัดโฆษณาให้ละกันนะทุกคน มันเป็นการเสียเวลาในการทำนะทุกคน อ่า มันดูโฆษณายาวๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์สัก อ่า คลิปละกัน <laughs> อ่า โอเค อ่า ผมทำการตัดโฆษณาออกแล้วนะทุกคน ก็เราก็เล่นเก็บไปเนาะ ในส่วนนี้ อ่ะ มันเก็บไม่หมดนะทุกคน เหลือเยอะเลย อ่า ผมอยู่เลเวลสี่นะคน เงินยังไม่เข้าเนาะ กดปิดไปเนี่ยโฆษณาขึ้นอีกไหมเนี่ย หลอนแล้วนะทุกคนนี่หลอนโฆษณาอีกแล้วเนาะ ไป อ่า เวลห้าแล้วนะทุกคนตอนนี้ อ๋อ มันมีฟังก์ชันใหม่โผล่ขึ้นมาทุกคน อ่า ฟังก์ชันตรงนี้ นี่นี่นี่เมื่อกี้ นี่นี่ตัวนี้นะทุกคน จะเป็นการถอนพรุ่งนี้ อ่ะ ผมน่าจะเล่นขึ้นเลเวลหกมั้งอ่ะ น่าจะได้เงินนะทุกคนผมว่า เดี๋ยวผมลองเล่นดูก่อนนะทุกคน กดไปรัวๆเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า ไป ไปยาวๆเลย ไปยาวๆ อ่ะ เอาไม่หมดอีก อ่า โอเค มันเป็นเหรียญนะทุกคนตรงนี้ อ่า ขึ้นเลเวลหกแล้วนะทุกคน มันก็ยังไม่ อ่า เข้านะทุกคนเวลหก น่าจะเวลสิบทุกเหมือนทุกเกมนะทุกคน อ่า เกมพวกนี้จะเล่นถึงเวลสิบแล้วก็เงินเข้าทีหลัง อ่ะ ประมาณนี้เลยนะทุกคน ก็ลองเอาไปเล่นกันได้นะทุกคน เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ละกันเนาะ อ่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคน อ่า ก็จบไปอย่างทุลักทุเลเหมือนเดิมนะทุกคน <laughs> ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะทุกคน อ่า เอาลองเอาไปเล่นกันดูเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ see you.